สอดแจ้งนะครับสอดแจ้ง มาจากสระบุรีครับพี่น้อง
มาอุ๋งอิง อุ๋งอิงออกแล้ว นะพี่น้องนะครับที่อยู่ภายรอบๆรีบๆเร็วไว ผักแน่นะพักผลเนาะสวยขึ้นกว่าเดิมมากเลย เมื่อเช้านี่ไลฟ์สดมาสองสามโมงเช้าบอกว่าพี่ลิลลี่กับพี่ซาซ่ากำลังม่วนเต็มที่เลยว่างั้น ขาดไม่ได้ ตอนนี้เป็นการทดสอบเสียงนะครับยินดีต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและเชิญแขกนะครับของทางเจ้าภาพนะครับนั่งตู้กินได้เลยพื้นที่เขาใหญ่ๆกันอยู่พี่น้องนะครับใหญ่ๆกันอยู่เดี๋ยวสิคอยมุกออกมาเป็นพีเป็นน้องกันตุ่มห้องกันอยู่บงดี เนาะเอาเพลงเพลงอะไรลูก เอายกแบบที่ที่เวอร์ชันที่ จังหวัดธรรมดา แล้วก็ตามด้วยเพลงแหล่ด้วย แล้วก็เอาแบบเวอร์ชันสามชาติ ซ้อมไปมา
เนี่ย
เอาจังหวะธรรมดาเนี่ยเอาจังหวะธรรมดา
ยัง
เอาจังหวะธรรมดาแล้วก็ แค่ในเพลงเดียวกัน เออเอาเอาธรรมดากัน เท่ๆสองเพลงเดียวกันนี่แหละแต่ว่าลองสองสองสองเวอร์ชัน
หนูไม่อยากจะก็
นี่เป็นเพลงของเราคุณหญิงนะครับต้นฉบับของพ่อโจ จบแบบเท่ๆ
เติมเสียงสัดๆครับพี่น้อง
เบียร์ นั้น
อาจารย์เป็นเรื่องเดินสามค่ะ
บอเดี๋ยวจังหวะเวอร์ชันไม่สักวันเวอร์ชันสามชาติ
เอา
เอาเพลงจากกันให้จังหวะสามชาติอย่างมันๆนะ
มันเสียงกันอยู่กัน
เออ ก็ต้องนานเนี่ยหันไปรับฟังเลยก็ต้องนานเนี่ยเออ มาสามชาติ ไปคุ้มอย่างเดียวลูกสาวไป
อย่ามาใกล้นะครับไข้แตก
หันหน้าไปด้านนี้หน่อย
ไข้แตก
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไข้แตกครับ
ยิ้มให้หลวมหลวม แล้วเพียงแต่อะไรจะเกี่ยวอะไร
คนที่น่ารักให้เป็นตัว คืออายไปดี แม่นเจ็บทำใดกันใจของเรา แต่ที่ ที่น้ำเขา ที่แฟนเขาลูกเจ้า จากใจ จบแบบแท้ๆเมื่อออกกันแล้ว ยินดีนะ เจ้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เป็นการทดสอบระบบเสียงกันพี่น้องครับ อ่ะต่อไปจะเป็นการรายการแจกวันที่นี้นะครับกับผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาเห็ดปลูกอีหยังพี่น้องครับ ปลูกอ้อยเนาะปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกเข่านะครับอยากให้ พืชพันธุ์ของท่านนะครับเดินรากดีต้นรากดีนะครับใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกนะครับคู่เกษตรกรไทยต้องปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณหรือรวยลั่นทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณพี่น้องเฮาทั้งโคกสำโรงนะครับสนใจสนใจอยากจะได้ตัว ปุ๋ยดีๆนะครับไปที่ตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะครับที่ร้านพี่แก้วกับเฮียเน่านะครับข้างตรงข้ามโรงพยาบาลโคกสำโรงตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยนะครับกับปุ๋ย
ร้าน ร้านปุ๋ยมันจะไปซื้อแท้
และก็
อ่ะ
ร้านปุ๋ยมันจะไปซื้อแท้
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับยุหันนะครับของปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
ซื้อร้านเฮียเนาสัตว์ ร้านเฮียเน่าโอ้มันจะไปซื้อคักพี่น้อง
หลากหลายนะครับหลากหลายสูตรเอ่ออันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับเป็นสูตรพรีเมียมเลยสิบห้า
แปลกดี
สิบห้า สิบห้านะครับอ่ะเป็นหมอน
หมอนอิงบ่
เป็นหมอนหรือผ้าห่มเป็นหมอนผ้าห่มด้วยใช่ไหม
หมอน หมอนผ้าห่มหมอนผ้าห่ม
เออเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เป็นหมอนเปิดออกเป็นผ้าห่มใครสนใจอยากได้ปะเดี๋ยว กติกาง่ายๆกติกาง่ายๆเกษตรกรทุกท่านก็ต้องมีนะครับผมขอสองท่านใครมีบัตรเกษตรกรเดินมารับสองท่านครับมา เออใครที่ถือบัตรเกษตรกรบ้านี่
ธกสบอก
ติดกระเป๋าจกจกนี่แม่จกจก
แล้วก็สอบบ่
บัตรธกส
ใครมีครับฮะถุงปุ๋ยมีแจกครับถุงปุ๋ยมีแจกเดี๋ยวตอนนี้แจกกระเป๋าก่อน
อันบัตรเกษตรกร
เออแจกผ้าห่มมาไหมพี่มีไหมอ่าเดี๋ยวรออยู่เดี๋ยวรออยู่นะครับเออไปที่ร้านพี่แก้วนะครับข้างโรงพยาบาลโคกสำโรงมีบ่พี่น้องผู้ใดมีครับบัตรเกษตรกรเดินมาเลยนะครับสองท่าน เป็นหมอนผ้าห่มบ่ติดมาติคนนี่มีแต่เสาแก่เนาะหมอนอิงเนาะอยู่นี่เนาะ บ่มีเกษตรกรบ่เป็นอะไรบ่
จักผู้ใดสิบ่มาเนาะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยว
บัตรเกษตรกรแนวใด
นั่นเองแม่ลุกมาแล้วเห็นป่ะนี่
บัตรธกสมันบ่
ยกตั้งโดน
เออ
ยกตั้งโดน
อัน
โอ้ยมาแล้วแม่แล้วมาแล้ว
บัตรมีธกสมาเอาดิเดี๋ยวเดินมาเลยพนักงานเราอยู่ไหนเมื่อกี้นี่พนักงานของปุ๋ยอยู่ไหนครับ
โอ้บัตรนี้ธกสบ่เอาว่าซั่น
วันนี้เราก็สาวว่าโอ้ย
เอาอยู่ตรงนี้มา อุ้งหญิงอุ้งหญิงมาลูกมาถ่ายรูปก่อนมา นี่แม่แล้วแม่เดินไปไหนครับแม่เดินมาตรงนี้อีกหนึ่งท่านมาสองท่านแล้วนะครับเพราะเราเดินมาที่นี่สองมาแล้ว อ่ะนี่คุณแม่มาคนแรกนะครับบัตรเกษตรกรอ่ะ ถ่ายรูปเดี๋ยวแม่หันหน้าไปด้านโน้นแม่คุณแม่คนแรกหันหน้าไปพี่ถ่ายภาพครับถ่ายภาพเดี๋ยวแม่ถือไปก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูปแม่นี้ เอาคุณครับครับคุณแม่รับนี่นี่รับเอาหมอนผ้าห่มมองไปด้านโน้นเดี๋ยวพนักงานถ่ายรูปนะครับ คุณแม่มาจากไหนครับเกษตรกรจากไหนครับ จากลพบุรีจ้าแล้วคุณแม่ล่ะจ๊ะ จากโคกสำโรงเองคุณแม่ไปซื้อร้านไหนครับซื้อปุ๋ย ร้านเฮียเน่าร้านพี่แก้วเนาะนะครับเอาสนใจสนใจ อ่ะ พี่หมอนอิงเอามาอีกมามีเสื้อมา แจกเสื้อนะครับสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาบริเวณงานกันแล้วนะครับกับผู้ให้การสนับสนุนกับมูลการของเรานะครับมาแจกเสื้อกี่ผืนพี่หมอนอิงกติกาง่ายๆ อุ๋งอิงกับพี่หมอนอิงแจกเลยอ่ะ เป็นเสื้อสวยๆอ่ะแจกอันที่นี้ให้กันที่มาหักพี่โยนโลดวันอิงเอาอ่ะโยนเลยอ่ะโยนเลยอ่ะขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วจ้าด้านนี้นะจ๊ะเออเหมือนไปเหมือนไปเอาอุ๋งอิงเอาลงอ่ะโยนเลยโยนเลยพี่หมอนอิงไปแจกนะครับไม่ใช่แจกกับแจกร้านเฮียเน่านะครับตรงข้ามโรงพยาบาลโคกสำโรงนะครับแก้วอ่ะขออนุญาตโยนให้ลูกโยนเลยนี่คือตากล้องคอยเดียหลังแล้วสลับมาที่นี่ เอ็งไม่อยากอยากกันมาที่นี่ระวังระวังให้ดีนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะส่วนกระเป๋านะครับกระเป๋าในร้านเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตยืมแป๊บหนึ่งยืมแป๊บหนึ่งยืมแป๊บหนึ่งนะครับกระเป๋าตัวนี้ใส่กับใส่เงินล้านนะครับใส่เงินล้านได้พอดีพอดีเราแจกให้กับท่านฟรีที่บูธงานปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยมรกตนะครับเดินไปรับเอาจำจำกัดจำนวนโอ้ยมันคือขาดแต่ไม่ใส่มือนี่แม่นะจ้าเดี๋ยวช่วงต่อไปตอนนี้ไปรับเอาสักวันครับกระเป๋าเงินล้านเออเราแจกฟรีอ่ะ อุ๋งอิ๋งมาละแหล่ให้ฟังจะคำได้ละมั้งแหล่ให้สามฉากเอาอาจารย์เสียงมาแล้วสิโอ้เอามันเป็นอย่างอาจารย์แจกต่อดีกว่ากันว่าเดี๋ยวพี่มอสดูไมค์ให้ด้วยเด้อไม่ขัดขัดอ่ะช่วงนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงแล้วช่วงต่อไปนะครับเราจะทำการแจกเครื่องดื่มทั้งคุณแจกแล้วไปเดี๋ยวส่งซิกกันเด้อส่งซิกส่งซิกมีจำนวนจำกัดนะครับบ่ได้เหมือนสุคนในพี่น้องครับผู้ใดไปไว้ไปก่อนเออและอีกส่วนหนึ่งเราจะแจกบนเวทีนะครับเราจะแจกบนเวทีอีกครั้งหนึ่งจงไปแต่ไปแจกจักสองจักสองกระเป๋าได้เด้อบนเวทีกิจกรรมทุกๆวันนะครับอย่าลืมต้องทางโค้งสำโรงนะครับไปที่ร้านแอนเอาร้านพี่แก้วตรงขามโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลโคกโรงแล้วก็พี่น้องลพบุรีไม่เคยคือขัดตัวมือคือบ่ขัดอาจารย์อาบูธบูธปุ๋ยเสร็จหรือยังอ่ะถ้าบูธปุ๋ยเสร็จขอความกรุณาต่อแถวไปที่บูธเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอทีพี่น้องเหน็ดเหนื่อยเมลาในการเฮ็ดเวียกให้งานนะครับลุยงานไร่งานสวนงานไร่งานหน้าหรือขับรถขับลานะครับอยู่บ้านซื่อๆเออมันคือม่วงคือเพี้ยแท้ว่าสั่นว่ากับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่ม
โสโมทีค่ะ
โสโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลกระทินวิตามินบีผสมสารสกัดจาก
บี
สารสกัดจากสุกสารสกัดจากบีในบีง่วงก็บีหมูเลย มันถามก็ได้สมองลูกไป มันหมุนน้ำมันทันมันหลายแนว กติกาง่ายๆครับขออนุญาตต่อแถวนะครับที่บูธงานของโสมของเรานะครับเราแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัดครับแต่กติกาก็คือเราจะแจกสิบแปดปีขึ้นไปต่ำกว่าสิบแปดปีก็แจกนะครับพี่น้องครับต่ำกว่าสิบแปดเราไม่แจกนะครับแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีวันนี้เราขออนุญาตเปิดฝานะครับหลายผู้หลายคน ไปเอาบัตรเอาคือเปิดฝาให้ใครบรังนะครับอยากให้ท่านลองริมชิมรสดูนะครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมไปที่ร้านตู้แช่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายแต่วันนี้เราไม่ ถ้าท่านอยากได้ไปที่ร้านสะดวกซื้อเราจะ วันนี้เราไม่ แต่วันพรุ่งนี้เราที่ร้านสะดวกซื้อเราจะ อาเดี๋ยวลูกสาวไปแต่งหน้าแต่งตาถือว่าขอบคุณเนาะครับเอาพี่มอสเปิดเพลงรอเลยนะครับตอนนี้ท่านต่อแถวไปที่บูธงานของเรานะครับเดี๋ยวเปิดผลงานเพลงนะครับจะได้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้านะครับเปิดงานสามทุ่มเป็นเวลาเล่นนะครับจากนั้นยุทธพีน้องย่าวไปบนหลักจน พอดเวลาเวลาเลิกล่านะครับพอเขาเตรียมมากกับแกงไปแล้วล่ะเออพอจะนำภาพไปลงมวลสื่อกันนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณพี่น้องท่านโคกสำโรงที่ให้ความเมตตากับลูกหลานสาวหน่อยเป็นวันแพงเอาพี่มอสเปิดผลงานเพลงไปก่อนครับ